สิบล้อขนดินเกินมาตรฐานที่เราคุยกันพี่พศสรุป
อ่า
อืม
หนักเกินจริงๆ หนักไปสามสิบเจ็ดตัน
หนักเหรอผมเห็นดูก็ไม่หนักเท่าไหร่นะ
ไม่หนักเหรอ
หนักหนักไม่
เออ
โอ้พื้น
หนักไม่มันมัน
เห็น
เป็นรูเลยนะ
ถนนไม่พังหรอกอืม
พื้นเป็นรูเลยนะจนทะเลาะกันว่าสรุปเนี่ยพื้นการไฟฟ้ามันไม่ดีหรือเปล่าอ่าโทษกันไปโทษกันมาสุดท้ายเนี่ยเอาไปชั่งแล้วเรียบร้อยนะครับหนักสามสิบเจ็ดตันนะครับก็แจ้งสองข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแล้วก็ทรัพย์สินเสียหายนะครับแล้วก็ข้อหารถบรรทุกน้ำหนักเนี่ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
เออ อ่าฮะ ครับผม ครับ ครับ ครับ
วันนี้ถามพี่เขาดีกว่าปกติ
อืม
นี่นี่สามสิบเจ็ดเนี่ยนะ
อ่าฮะ
ยังไม่ใช่น้ำหนักที่แท้จริงนะ
อืม
ยัง
ยังอีกใช่ไหม
ย่าง
เพราะว่าตอนที่มันหล่นลงไปเนี่ย
ที่ตักใช่ไหม
มันเอาแมคโครมาตักออก
ก็ตักออกเหลือเป็นสามสิบเจ็ดใช่ไหม
อ่า
ตักยังไม่พอนะตอนกลางคืนมาดูดน้ำมันออกอีก
อ่า
โอ้
ให้รถไม่หนักนะ
ยังไม่พอนะเขาเอา
เอาไปเททิ้ง
เอาดินคือดินมันเปียก
ไปเททิ้งแล้วรอบหนึ่งนะ
ใช่
ใช่ไหมพี่พศ
ใช่
อ่าอ่า
ใช่
มันมีน้ำอยู่ข้างใน
เอาไปตาก
มันตากแดดให้มันระเหยก่อน
อ่ามันระเหยไปอีกอ่ะ
โคตรแสบเอาจริงๆแล้วต้องลด
กฎหมายนี่ให้กิโลให้กี่ตัน
เออให้กี่โลให้กี่โลครับ
คันนี้เขาให้ไม่เกินยี่สิบห้า
อ่ะมาโอ้โห
เท่ากับเลยเท่ากับเท่ากับณที่ตอนช่างเลยไปสิบสองโลแล้วนี่
สิบสองตัน
สิบเออสิบสองตันสิบสองตันอันนี้คือ
สิบสองตัน
ไม่ได้เอาออกเลยนะฮะไม่ได้เอาออกเลยอันนี้บริสุทธิ์ใจจริงๆเลยไม่ได้เอาออกเลย
ครับ อ่า
อืม
แต่ว่าผู้ว่าชัชชาติเนี่ยท่านเก่ง
ครับ
ท่านไปเอาภาพวงจรปิดก่อนจะหล่นมาพี่พศ
อืม
ไปดูซิว่ามันบรรทุกมาขนาดไหนแล้วประเมินจากที่เห็นจากปริมาณเนี่ยประมาณหกสิบเอ็ดกว่า
อืม อ่ะ
หกสิบเอ็ดกว่าตัน
เขาไม่ให้เกินยี่สิบห้า
เออมันขนมาหกสิบกว่าตัน โอ้โหเกินกว่ามาตรฐานสามเท่า
สามเท่า
ไอตัวเหล็กที่เราเห็นตรงนี้เป็นของการไฟฟ้าเขาซ่อมใช่ไหมครับเขารับน้ำหนักเอาไว้แค่ไม่เกินยี่สิบห้า
ครับ
อ่า
ถ้ามันมาหกสิบ มันก็หักสิครับ
อืม
ใช่
ใช่อันนี้คือสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนแล้วก็ความความโชคร้ายของคนที่ไปต่อแถวข้างหลังอีก
โอเค โอเค ใช่
ดีไม่ตกลงไปด้วย
เขาบอกว่าต้องปิดถนนเจ็ดชั่วโมงนะกว่าจะเสร็จแล้วแล้วแล้วอันนี้คือคือคนที่ได้รับรับข้อกล่าวหานะครับจะเป็นคนถูกดำเนินคดีก็คือคน
อ่า
คนขับรถบรรทุกหรือว่าเจ้าของ
คนขับอย่างเดียว
ฮะ
ฮะ
คนขับเป็นคนบรรทุกมา เห็นไหมเขาแจ้งข้อหาคนขับ
อ่า
อ่า
ไม่
โอ้โหอ่าถ้าอย่างนี้คนขับหนีไปก็ไม่มีใครรับผิดชอบสิพี่
ไม่อยู่อยู่คนขับบอกผมขับครั้งครั้งแรก
อ่า
คนขับบอก
ครั้งแรก
ครั้งครั้งแรกที่โดนจับ
ไม่แต่แต่ถ้าเกิด แต่ถ้าตามหลักการถ้าเขาหนีไปเลยหนีหายไปจาก
จับไม่ได้นะครับจะบอกว่าเขาน้ำหนักเกินต้องชั่งก่อน
อ่า
อ่า
ไอ้นี่เห็นไหมว่าตอนแรกพี่พศพอมาปุ๊บไอ้เครื่องชั่งทางหลวงมันไม่เสียมั้ง <laughs> ยังไงบอกต้องรอสามวันน่ะ
อ่าอ่าอ่า เสียอีกแล้วเหรอครับ
คนเขาก็ด่าที่บอกเอ้าไม่มีตัวอื่นเหรอ
อ่า
เขาก็เลยเอาเครื่องชั่งที่อื่นของกทมมาชั่งใหม่เลยเลยรู้น้ำหนักว่ามันน้ำหนักเท่าไหร่
ฉันว่า
และ และโทษสูงสุดของกรณีนี้คืออะไรครับ
แปลกๆ
น้ำหนักเกินมันปรับแค่ห้าร้อยเองนะ
อืม
อ่า
ปรับเยอะไปเปล่าอ่ะ
คือทำทำถนนพังเนี่ยปรับห้าร้อยแล้วก็มีเรื่องของขับขี่รถทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายปรับอีกหมื่นหนึ่ง
หุย ระวังเขาจะเข็ดนะว่าปรับห้าร้อยเองอ่ะ
ไอ้แผ่นคอนกรีตใหญ่ขนาดนั้นคิดตังค์แค่ห้าร้อยเหรอพี่
อืม
ค่าเสียหายแยกออกมาอันนั้นคือค่าปรับทางอาญา
น่าถ้าปรับ
อ๋อค่าปรับและค่าเสียหายล่ะ
ค่าเสียหายก็คือต้องไปดูว่าทรัพย์สินของส่วนราชการทรัพย์สินของสาธารณะเสียหายกี่บาท
อ่า
ครับ
ไอ้ตรงนี้ต้องจ่ายเพิ่มแน่นอนน่าจะน่าจะเยอะ
อืม นี่ไงล่าสุดล่าสุดคุณชัชชาติเนี่ยลงพื้นที่ร่วมกับกรมทางหลวงและเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
จับรถบรรทุกน้ำหนักเกินได้อีกสองคันนะครับแสดงว่าที่ผ่านมาทั้งกฎหมายทั้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องละหลวมไม่เข้มงวดพอใช่ไหม
อุ้ย
พี่พี่พจน์คิดดูนะอันนั้นไปถามทางผู้ว่าเขาไปถามชาวบ้านที่อยู่ข้างๆไซต์งานอ่ะ
อืม อืม
ครับ
อืม
อืม
เขาบอกรถวิ่งเข้าวิ่งออกไม่เห็นเป็นเวลาเลย
อ๋อ
อ่า
อ่าอันนี้ไม่นับไอ้สติ๊กเกอร์ตรงหน้าผากนะ
อ่า
เวลา
สติ๊กเกอร์รูปดาวอ่ะ
นาฬิกาเวลาเขาเสียเปล่าเพราะจริงๆอุ้ยรถบรรทุกเมืองไทยเขาบรรทุกตรงเวลาตลอดน้ำหนักก็ไม่เคยเกินเลยนะ
เออ
อย่าไปพูดมั่วนะเรื่องสติกเกอร์รูปดาวอ่ะ
แล้วแล้วถามถามอีกเรื่องเป็นความรู้ได้ไหมพี่
เออเออเออ
ครับ
ผมเคยได้ยินว่าพวกรถบรรทุกอะห้ามวิ่งเลนขวาจริงไหม
คือขวาเนี่ยวิ่งได้เมื่อแซง
เมื่อแซง
อืม
แต่เราต้องตบกลับมาซ้าย
แต่วิ่งแช่ไม่ได้
แต่ถ้าแต่ถ้าไปวิ่งเห็นแถวสระบุรีนั่นคือตาตาเราตาบอดเอง
อืม
อ่า
ถ้าเราเห็นวิ่งขวา
อ่าโอเค
ตาฝาดเนี่ยเหรอ
ตาฝาด
ตาฝาดตาฝาด
ตาฝาดอ๋อ
อ่ะแล้วอย่างมอเตอร์ไซค์ล่ะ
มอเตอร์ไซค์ต้องอยู่ซ้ายสุดยังไม่มีกฎหมายให้บิ๊กไบค์ก็ต้องซ้ายสุด
แต่แต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยห้ามวิ่งเลนขวาถูกไหม
ใช่
ห้ามเลยห้ามเลย
จริงเหรอฮะ
ถูกไหมแปลว่าที่วิ่งวิ่งกันอยู่ทุกวันนี้นี่คือผิด
ถ้า
อ้าว
กฎหมายหมดนะ
ขอโทษครับ
อืม
นะเพราะคุณขับมอเตอร์ไซค์นี่คุณไม่รู้กฎหมายเหรอ
ไม่รู้ผมผมก็ไม่ความที่เราใช้ความเร็วไงเราใช้ความเร็ว
ก็คุณก็เร็วในช่องของคุณไงช่องซ้ายอ่ะ
ใช่
เออ
ไม่ได้ซ้ายเดี๋ยวแม่งมีรถจอด
เออ
อืม
คืออันนี้วิ่งได้แต่มันจะมีปัญหาตอนชน
อ๋อใช
พอ่ชนเสร็จปุ๊บอ้าวคุณวิ่งขวาเหรอ
ใช่
บิ๊กไบค์ก็ห้ามนะฮะ
เหมือนกัน
ห้าม
ห้ามหมด
อ๋อเหรอโอเคใครขับบิ๊กไบค์ฟังไว้นะฮะ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง